แล้วก็นอน
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ร้อนนะคะระวัง
วันนี้อาจารย์วีรชัชก็
อืม
อ้าว
ร้อน
ไม่อยากกลับเลยอ่ะ
เอ
มีหม่องนอนมาเนาะหม่องนี้นะ
อ ว่างั้นแหละ
แล้วให้เมียกับลูกกลับไปเฮ็ดงาน
อาจารย์มาทานกาแฟก่อนกลับนะคะ
บอกลุงพลเด้อสิมานอนแถวนี้เด้อ
จ้า
สิย้ายมาอยู่แถวนี้ละ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าจะย้ายมาอยู่แถวนี้เฉยเลย
อาจารย์จะย้ายมาอยู่แถวนี้นะคะ FC นะคะ มาทานกาแฟก่อนกลับ
เดี๋ยวให้องค์ปู่ ให้ทิ
วันที่20มาอีกนะคะ
เพิ่นลาบ่ได้
มุกดาหาร บอกโอเค
ใส่ เวลาลาเมิดอ่อยต่อยเลย
อาจารย์อยู่สัก
อ๋
8เด้อ
เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมาเลื่อนเด้อ
อ ค่ะแม่นอยู่เนาะ
อาจารย์อยู่ตรงนั้น8 นาทีเลยเด้อ
<laughs> 8 นาที
เดี๋ยวต้อง
จริงดิ 8นาทีเลยเหรอ
ขออนุญาต ตัดภาพมาทางนั้น้
โอ ไม่ต้องก็ได้อาจารย์
บ่ได้มาเล่น
เจอลุงพลยังคะอาจารย์เจอยัง
อาจารย์ พูดเล่นเฉยๆอาจารย์กัน
ยังลุงพลไปส่งเด็กไปส่งลูก
อ๋อเขายังไม่ลงมา
อ๋อ
อ๋อไปส่งน้องๆค่ะ
แล้วอาจารย์รอไหมคะ รอ
เดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่า
อ๋อไม่รอแล้วเหรอ
นั่นนาฬิกาไม่มีแล้วกำลังจะดูนาฬิกา
โอ้นะ <laughs> ความเคยชิน
กำลังจะดูนาฬิกา
นาฬิกาขาดตั้งแต่ขนเหล็ก
ไม่ใช่ความเคยชิน
ม
เมื่อวาน
ความเคยชินเพิ่นก็ได้จะเอานาฬิกาขึ้นมาดู
าน ฟังนะขนเหล็กช่วยงานพวกเราจน
นาฬิกามันคล้องเข้าไปในเหล็กขาดเลย
นาฬิกาขาด โห
มันเก่าแล้วมันอยากได้ของใหม่
จ้า
แสดงว่าน่าจะเป็นฝั่งเพชรแน่นอนเลยเนี่ย
สายยะสายหนังปกติ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อกาแฟเด้
ค่ะ
อสาธุบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
ค่ะคนบ๊ายบายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะโอ
สวัสดีค้รับเด้อ
ยนะคะ
ติดตามอยู่เพราะอาชีพเดียวกับลูกสาวไง
แล้วเจอกันอีกนะคะอาจารย์เดินทางปลอดภัยค่
ได้ครับ
ติดตามอยู่เพราะอาชีพเดียวกับลูกสาว
ะนะคะ
เออครับขอบคุณครับครับ
เราพบกันใหม่เมื่อชาติ
เนี่ยกำนันกกอกเด้อเนี่ย
อืม
นี่
ก็
คนดีๆอย่างสิตกเป็นกำนันน่ะล่ะนี่บ๊ายบายขอบคุณ
อืม
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ยาว
ไปแล้วนะคะ
ผมก็ยาวๆ
ภาพบรรยากาศ
ทำการทำหน้าที่
อาจารย์มาลาก่อนกลับนะคะ
มาแล้วก็ไม่อยากกลับนะคะ มาแล้วก็อยากมาอีกนะคะ
มาแล้วก็ไม่อยากกลับแล้ว
มาแล้วก็อยากมาอีก
อาจารย์ลาก่อนกลับ
อร่อย
อาจารย์กลับแล้ว
หาเงินล่วงนะไม่ออฟหรือเงินใครนะ